สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะเป็นการรีวิวแบบเปิดหน้าครั้งแรกเลยนะครับ กับ Xiaomi Smart Camera C200 ใบราคาให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ผมซื้อมาในราคา 1,000 กว่าบาท มีฟังก์ชันและคุณสมบัติพิเศษ ความน่าใช้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเจอกันในรีวิวครับ ไปกันเลยครับ และนี่ก็เป็นตัวเครื่องของ Xiaomi Smart Camera C200 นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีขนาดกระทัดรัดนะครับ ดูมินิมอลดี ดูทันสมัยนะครับ ไม่โบราณ โดยเราสามารถติดตั้งแบบตั้งไว้บนโต๊ะหรือบนหลังตู้อย่างเงี้ยได้นะครับ หรือเราจะติดบนเพดานของห้องก็ได้ เพราะว่าเขาจะมีแถมตัวยึดแบบนี้มาให้เรานะครับ ติดตั้งง่ายเหมือนกัน หรือติดที่ผนังด้านข้างแบบนี้ก็ได้ เพราะว่าในตัวเครื่องเนี่ยสามารถที่จะสั่งให้เขาหมุนภาพตามองศาที่เราต้องการได้นะครับ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่สำคัญนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับ มีช่องสำหรับเสียบสาย micro USB นะครับผม ตัวล็อกกับฐานยึดเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็มีปุ่มยางนะครับสำหรับเวลาเราตั้งบนกระจกหรือหลังตู้นะครับ แล้วมันจะได้ไม่เคลื่อนที่ได้ง่ายนะฮะ มีลำโพงนะครับที่อยู่ด้านหลังกล้องนะ แสดงว่ากล้องตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะพูดผ่านไมโครโฟนของโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตได้ด้วยนะครับ จุดที่ใช้สำหรับในการหมุนกล้องก็จะมีตรงนี้นะครับ เป็นแบบหมุน 360 องศาแต่ไม่วนรอบนะครับ เป็นการหมุนแบบซ้ายขวานะครับ แล้วก็พื้นที่สีดำตัวนี้จะเป็นการหมุนแบบขึ้นลงได้ 180 องศานะครับ มีไมโครโฟน 2 ตัวนะครับ แล้วเมื่อเราลองใช้นิ้วดันตรงนี้ไปเนี่ย เราจะพบกับช่องใส่ Memory Card แล้วก็รูสำหรับรีเซ็ตเครื่องนะครับ ในตอนที่เราติดตั้งอุปกรณ์กับโทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ย เราจะต้องรีเซ็ตเครื่องด้วยนะฮะ ทีนี้ Memory Card ใช้วิธีการเนี่ยกดลงไปนะครับ แล้วเราก็จะดึงออกมาได้ อันนี้ผมซื้อมากันกับตัวเครื่องเลยนะครับ 64 GB นะครับ วิธีการใส่ก็ใส่เข้าไปที่ช่องเดิมนะครับ แล้วก็ดันให้สุดนะครับ แบบนี้ดังกึกแล้วก็ปล่อยก็คือสำเร็จละทีนี้เราจะลองเปิดเครื่องเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Mi Home กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เสียบสายชาร์จก่อนเลยครับเสียบปลั๊กไฟนะครับผมถ้าเป็น Type C ก็จะใส่ง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะมีเขี้ยวด้วยเนาะ ก็ค่อยๆขยับดูครับ ทีนี้เวลาใส่เราก็จะใส่ได้พอดีเลยนะครับ ถ้าเป็นสายของที่เขาแถมมานะครับ ใส่ได้จนสุดเลย ทีนี้ ตัวกล้องเริ่มทำงานแล้วครับมีไฟสีส้มๆขึ้นตรงนี้อยู่ เนาะ
Please use the mobile phone scan the QR code on the board labeled
ก็
and the configuration interface.
โอเค
Waiting for connection.
ก็มีการแจ้งเตือนเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่าให้เราเนี่ยเตรียมที่จะสแกน QR code ด้านล่างตรงนี้นะครับเพื่อทำการเชื่อมต่อ เดี๋ยวเราจะลองทำตามเขาดูนะครับ
Waiting for connection.
เตือนใหญ่แล้วครับ waiting for connection นะครับ เราก็ เดี๋ยวเราไปเชื่อมต่อกันเลยนะครับอันนี้เป็นแอปพลิเคชัน Mi Home นะครับที่เราดาวน์โหลดติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเครื่องหมายบวกด้านบนนะครับ แบบนี้แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์ ทีนี้ เราก็กด ต้องการเปิดบลูทูธเพื่อค้นหาอุปกรณ์ที่ใกล้เคียงไหมครับก็กดเปิดไป
Waiting for connection.
กดอนุญาตนะครับ จากนั้นสแกน รหัสเพื่อเพิ่มแล้วก็กด สแกนแล้วก็ สแกนไปที่ใต้เครื่องนะครับ จากนั้นก็จะกดให้เราเขาบอกให้เรารีเซ็ตอุปกรณ์ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้
Waiting for connection.
วิธีก็คือ โทษนะครับ เราก็หมุนมาเจอ ตรงนี้นะครับรูรีเซ็ตนะฮะก็จิ้มเข็มเข้าไปค้างไว้5วินาทีหรือจนกว่าเขาจะมีแจ้งเตือนเป็นภาษาอังกฤษ
Reset complete. Device booting. Please wait.
Restart Complete ก็ดึงเข็มออกได้เลยครับ
Waiting for connection.
แล้วก็กดรีเซ็ตอุปกรณ์ที่เครื่องด้วยนะฮะ แบบนี้ ใส่เลือก Wi-Fi แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Wi-Fi ของบ้านเราไปนะครับกดถัดไป จากนั้นเขาก็ทำการ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ก็คือกล้องตัวนี้นะครับ กล้อง ทำการหมุน
Please use the mobile phone scan the QR code on the board labeled and the configuration interface. Waiting for connection.
เราจะสังเกตได้ว่ากล้องก็ทำการหมุน เตรียมพร้อมนะครับสำหรับการใช้งาน
Waiting for connection.
กดเชื่อมต่อนะครับ
Connecting. Please wait. Connection to Wi-Fi completed.
เขาบอกว่าการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi นั้นเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
Pairing to account completed. Device online.
กดเสร็จสิ้นไป อุปกรณ์ออนไลน์ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็กดสร้างห้องใหม่ก็ได้ ผมเอาห้องนั่งเล่นแล้วกันนะครับกดตกลง ถัดไป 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 ยอมรับ นะครับ นี่ กล้องสามารถใช้งานได้แล้วครับจะมีสัญญาณไฟสีน้ำเงินตัวนี้ขึ้นมา ตอนนี้กล้องสามารถทำงานได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งที่สามารถใช้งานได้ นะครับว่า มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ ให้ทุกคนสังเกตไปที่ จุด 3 จุดด้านบนนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ก็จะพบกับตัวเลือกนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดู จะมีการตั้งค่ากล้อง จะมีตั้งค่าผู้ช่วยเฝ้าระวังบ้าน จัดการพื้นที่เก็บข้อมูล Xiaomi Home Secure นะครับ ชื่ออุปกรณ์ การจัดการตำแหน่งแชร์อุปกรณ์ระบบอัตโนมัติ อัปเดตเฟิร์มแวร์ แล้วก็ ช่วยเหลือการตั้งค่าเพิ่มเติม แสดงบนหน้าจอหลักของ Mi Home เปลี่ยนเป็นการ์ดใหญ่ การแจ้งเตือนและการบริการเก็บบนคลาวด์นะครับ ทีนี้เราจะดูทีละ ตัวเลือกกัน ตั้งค่ากล้องนะในตั้งค่ากล้องเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกที่จะปิดไฟสถานะด้านบนได้นะครับ ทุกคนสังเกตไฟสีน้ำเงินนี้นะครับ เมื่อผมกดปิดปุ๊บ ไฟก็ดับไปด้วยนะครับ ก็ถ้ากดเปิดใหม่ ก็มาเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่ง ผมคิดว่าเราปิดก็ดีฮะ เพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยมันก็จะได้ไม่เห็นสัญญาณไฟอะไรขโมย ถ้าเกิดมีขโมยมา เขาจะได้ไม่เห็นกล้องเรานะครับ แต่ตอนนี้ผมจะเปิดไว้ก่อนเนาะเพื่อให้รู้ว่ากล้องมาทำงานอยู่ ทีนี้ การหมุนด้วยท่าทาง PTS ก็คือเมื่อเปิดใช้งานแล้วเนี่ย เราจะสามารถปัดด้วยท่าทางในการ ที่จะหมุนกล้องได้ ซึ่งอันเนี้ยเราก็เปิดไว้อยู่แล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไปกดเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ การตั้งค่าภาพก็คือ มาดูโหมด Wide Dynamic Range นะครับ เราก็สามารถกดเปิดไว้เลยก็ได้ นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ย เห็นรายละเอียดของภาพได้คมชัดมากขึ้นจากตัวอย่างที่อยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นโหมดธรรมดา มันก็จะมีการ over ของแสงนิดนึงนะฮะ ส่วนโหมด Wide Dynamic Range เนี่ยก็จะมีการคุมแสงได้ดีขึ้น เห็นรายละเอียดของภาพได้ชัดขึ้นนะครับ ทีนี้กดมาที่คำสั่งหมุนภาพ คำสั่งหมุนภาพอันนี้โคตรสำคัญเลยครับผม เพราะว่าถ้าเราตั้ง กล้องไว้แบบกับโต๊ะหรือหลังตู้นะครับ เราก็ไม่ต้องใช้ฟังก์ชันการหมุนภาพ มันก็จะเป็นภาพในแนวมุมมองปกติที่เราเห็นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราไปติดตั้งแบบ กับหัวกับหางแบบนี้ ภาพมันก็จะไม่หมุนตามเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องมากดหมุนภาพตรงนี้ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะทำให้กล้องมันทำงานได้ ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวอย่างเช่น เดี๋ยวโทษนะครับ ห้องนั่งเล่นอย่างตอนนี้กล้องจะอยู่ในทิศทางปกติ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไปติดตั้งแบบบนเพดานอ่ะ เราติดตั้งแบบเนี้ย เนี่ยกล้องมันก็จะกลับหัวกลับหางเห็นไหมฮะ ทีนี้วิธีการแก้ก็คือ เราก็ ไปตั้งค่าครับผม ตั้งค่ากล้อง แล้วก็ ตั้งค่าภาพการหมุนภาพครับผม เรากดหมุนภาพ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะฮะ แล้วเรากลับมาที่เดิมมาดู ตอนนี้เรากดหมุนภาพไปแล้วเนาะ ภาพก็กลับหัวกลับหางไปแล้ว แต่ในความเป็นจริงคือเรากำลังจะติดแบบบนเพดาน มันก็จะทำให้ภาพ นี่นะครับอันนี้เราหมุนกล้องแล้วเนาะ มันจะทำให้ภาพเราออกมาแบบไม่เบี้ยว แล้วก็ ตรงตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้คือคำสั่งที่ กล้องที่ราคาแบบ 500-600 อาจจะไม่มีนะครับไอ้ตรงฟังก์ชันนี้เนาะ แต่อันนี้ราคาพันเศษๆก็มีแล้ว นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่เดิมก่อน ทีนี้ก็กล้องก็กลับมาในมุมมองปกติเหมือนเดิมละ ทีนี้เราจะลองมา หมุนภาพด้วยกันนะครับ หมุนภาพ ตอนควบคุมกล้องเนี่ย เราจะมีตรงนี้อยู่นะฮะ เราก็กดเข้าไป เราก็จะเห็นแผงควบคุมตรงนี้ แต่ผมจะลองกด ในแนวตั้งนะครับ ขึ้นลงนะฮะ สังเกตสีดำๆไหมครับ หมุนได้สุดตรงนี้ตอนเอาลงสุดแค่ไหน ประมาณนี้ ทีนี้กลับมาตรงกลางเนี่ย เราจะลองหมุนไปทางซ้ายก่อนนะครับ ตอนนี้ก็หมุนไปทางซ้ายแล้วนะครับ หมุนได้ตรงช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองหมุนอีกด้านหนึ่ง มันก็จะกลับมาที่ ตำแหน่งเดียวกันนะ ก็คือกล้องหมุนได้ 360 องศานะครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือกล้องเราสามารถหมุนได้ 360 องศาแบบซ้ายขวานะครับ ไม่ได้หมุนวนนะครับ ทีนี้เมื่อ เราควบคุมกล้องเป็นแล้ว เราควบคุมกล้องได้แล้วนะครับ เราก็จะไปดูว่ามีคำสั่งอื่นให้เรา ทำงานอีกไหม แล้วกดกลับตรงนี้ก่อน เราจะเห็นว่ากล้องเนี่ยมีคำสั่งเล่นซ้ำตรงนี้ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เราก็จะเจอไทม์ไลน์แบบนี้เลยนะครับ เป็นบาร์เราสามารถใช้นิ้วเลื่อนได้เลยนะครับ ว่าเราจะ ดูช่วงเวลาใดของกล้องที่เปิดทำงาน เขาจะบันทึกข้อมูลวิดีโอ แบบ ต่อเนื่องนะฮะ ลงใน Memory Card เราจนกว่าจะเต็ม นะครับผม ถ้ามันเต็มมันก็จะไล่ลบของเก่าออก แล้วมันก็จะแทนที่ด้วยของใหม่ ค่อยๆลดระยะเวลาไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราเลื่อนใช้นิ้วเลื่อนดูเนี่ย เราสามารถดูได้ เราปิดสีเหลืองตรงนี้ นะครับตรวจพบความเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะไม่แสดงตรงนี้ด้วยนะฮะ ตรวจพบบุคคลเราปิดไปก็ไม่แสดงอะไรเลยคราวนี้เราก็ต้องเปิดไว้ทั้งคู่เนาะ ทีนี้เราก็จะกดย้อนกลับมาดูที่การจัดเก็บ ข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หน่วยความจำ นะการ์ด SD ของเราเนี่ย นะครับการ์ด SD ที่เราใช้เก็บข้อมูลวิดีโอนะครับ เราก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยเราสามารถกดมาดูได้ในแต่ละวันละวันได้เช่นกัน ใช้ไป 212 เมกะไบต์นะครับ จากทั้งหมด 62 จิกะไบต์ที่พื้นที่ที่เหลืออยู่นะครับผม ทีนี้ สามารถกดจอใหญ่กว่านี้ได้ไหม สามารถกดได้นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลองไป ใช้คำสั่งพูด แล้วก็ให้ออกที่กล้องนะครับ ในกรณีที่เราอยู่ต่างจังหวัดเนาะ อันนี้คือลำโพงของกล้องนะครับทีนี้เราจะกดพูดนะครับ ก็คือการกดไมค์หนึ่งครั้ง ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้
ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ ให้เป็นสีฟ้า
สังเกตนะครับ พอผมพูดปุ๊บ สังเกต ไมค์ก็จะ ดูดเสียงแล้วก็ลำโพงก็ทำงานทันทีนะครับ ทดสอบ
ทดสอบ
1 2 3 4
1 2 3 4 2 3 4
แบบนี้ครับ ต้องรีบปิดเลยนะฮะเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังมาก ทีนี้ไมโครโฟนที่อยู่ในตัวเครื่องสามารถส่งเสียงออกมาที่อุปกรณ์ของเราได้เช่นกันนะครับ ผมจะกดเปิดลำโพงตัวนี้ แล้วผมจะพูดใส่กล้องนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการ ควบคุมกล้อง ทีนี้ในขณะที่เราเปิดดูกล้องนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายภาพหรือบันทึกวิดีโอได้ด้วยนะครับ ถ้าเรากดปุ่มถ่ายภาพปุ๊บ เขาก็จะเก็บภาพนิ่งนะฮะแต่ถ้าเรากดบันทึกวิดีโอเขาก็จะบันทึกเป็นวิดีโอ ลงในตัวเครื่องของเราเครื่องโทรศัพท์หรือแท็บเล็ตที่เราเปิดดูนะครับ กด stop ก็บันทึกไป 7 วินาทีเมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถควบคุมกล้องตัวนี้ได้ ทีนี้เรามาดูเรื่อง ความคุ้มค่านะครับ และความยากง่ายในการใช้งาน สำหรับผมกล้องตัวนี้ มันมีความ คุ้มค่า คือกล้องราคาตลาดทั่วไปเนี่ย500-600 บาท มันไม่ได้มีความเสถียรมากครับผม บางครั้งเนี่ยเรากดซ้ายมันก็ไม่ไปซ้าย บางทีเราไม่ได้ถอดปลั๊กไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยนะ อยู่ๆก็ใช้งานไม่ได้ เราก็ต้องมารีเซ็ตใหม่ อันนี้คือข้อแตกต่าง ซึ่งเครื่องเนี้ย ก็กล้อง Xiaomi เนี่ยมันไม่มีปัญหาแบบนั้นทำให้เราไม่ต้องหงุดหงิด นะครับ ติดตั้งก็ใช้งานได้ยาวไปเลย แล้วก็เรื่องความเสถียรของระบบ ผมว่ามันไว้ใจได้ในฟังก์ชันที่เขามีให้ แต่บางรุ่นที่ราคาถูกกว่านี้ครับ มีฟังก์ชันเหมือนกัน แต่บางทีมาใช้งานได้ไม่จริง อย่างอินฟราเรดกล้องนี้มีอินฟราเรดนะครับ แต่ว่าไม่ได้แสดง ให้เห็นชัดว่ามีอินฟราเรดมันทำให้ขโมยหรือคนที่เขาเข้ามาแล้วประสงค์ร้ายเนี่ยเขาก็มองไม่เห็นกล้อง เพราะเราสามารถที่จะเลือกปิดคำสั่งที่มันแสดงไฟสถานะได้ การใช้งานการเชื่อมต่อกี่ครั้งก็เชื่อมต่อได้ทุกครั้งครับ ไม่มี error อะไรมากวนใจเรา เชื่อมต่อง่ายสังเกตเมื่อกี้ตอนแรกครับ ต้นวิดีโอเนี่ยผม กดเชื่อมต่อใช้เวลาประมาณ 5 นาทีก็ เรียบร้อยใช้มาใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็กลไก การงานประกอบแน่นหนาดีครับ ดูมีราคามากๆทั้งที่มันแค่1,000กว่าบาท ผมจำได้ว่าผมซื้อพร้อม memory card เนี่ย1,200กว่าบาทเองนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สั่งซื้อเอาไว้ให้ทุกคนสามารถกดเข้าไปซื้อ เจ้ากล้องตัวนี้ได้ เป็น จากศูนย์ Xiaomi จริง ๆ นะครับ แล้วก็ระวังของปลอมนิดนึงมีหลายรุ่นนะครับ ที่เป็นของจีนทำเลียนแบบเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ ก็ซื้อตามลิงก์ที่ผมให้ไปก็จะ ชัวร์ที่สุดนะครับ สามารถเลือกซื้อรุ่นอื่นได้นะครับ เพียงแค่กดเข้าลิงก์นี้ไปก็จะเข้าสู่ร้านของ Xiaomi โดยตรงนะครับผม ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยในเรื่องใดการใช้งานก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม